สวัสดีครับ คลิปนี้บ่แม่นคอนเทนต์ครับ <laughs> โอ้ย ขี่ลงไปได้จังใด เสียต่อกำลังมาก่อนครับ ถ่ายวิดีโอก็ไม่เบิ่งเลย งัดมาเลยสองคัน เดินหน้าก็ถอยหลังมา เดี๋ยวพาเบิ่งก่อน แกงอยู่ แกงอยู่ ไหวบ่เพื่อนบนบ่
แม่ตากล้องไม่ใส่
ตากล้องนอนทันเตือนด้วย
โอ้ยมันจะเป็นลูกย้ำในพ่อข่อย
มันไปร้านหรอบ่ เกเปิดร้านหรอไหม
มา
ยากยากเนาะคนบ่มีผัวเนาะ
หาให้แน่ หาให้ผัวหาผัวให้แน่เนี่ยเราแล้ว ที่ยากแท้ มีผัวกับยากที่เก่าละหำ
ยากอีหยัง
อ้าวผู้บ่าวทางไหนบอกรถผู้บ่าวมาล่ะวะ
<laughs>
รถผู้บ่าวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาไก่ไหม
บ่าวไก่
เอาไก่กับสาวไก่บ่
ว่าไปว่าสมเพิ่นดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเส้นเอาเส้นใหญ่มามาพี่มาพี่ โซ่เส้นนี่มันจอยแล้ว
มีจักเส้นสลิงน่ะ
เส้นเดียว
ไปเอาสลิงให้หน้ารถมาปุ๊บไป
เฮ็ดจังไดก็ลองเบิ่งบ่ว่าสิฆ่าบ่นอติ
จักแล้วก็บ่คือจักความคิดกูขี่ลงมากันเบิ่งดูดินทรายเอาจนดำปื้อเอา ใส่ขี้เถ้าใส่ขี้ดำมึงดูจนว่าดำ
บ้า บ่เห็น บ่เห็นน้ำเลยติบ่ทันนอน
โอ้
<laughs>
ย ถูกใจ
นี่ไหม
แทนที่สิได้เวียกแหม่
เอาเอาโซ่ไปลากรถมึงไหมเอาของมึงมาใส่รถกูไหม
เอาสลิงอยู่นั่น
เออเพิ่นไปเอาสลิงอยู่
มึงเอาโซ่กูไปก็ได้ล่ะ
บ่ขาดบ่
เอาของใหญ่มาหมองมันเสียงนั่นมันขาดก็คือทิ่มเลย
ย่างเลยของสี่ศูนย์เลย
อืม เห็นน้ำว่าเป็นทางยางจีก้นย่ำขึ้นบ่หมมันอยู่นี่คือบ่นอน
โอ้ยจากจะพากันเฮ็ดอิหยังแล้วบ่จากกับเขา เกียร์ได้เราบัดนี้นี่หำ
มันก็ใส่เกียร์ถอยแล้ววะ
ใส่โลใส่ถอยธรรมดาจ้า
รออยู่บ่
ใส่โล่รถ เดี๋ยวช่วงนี้ตอนเอาดอก
ต้องยกปากมันขึ้นก็ได้ คมปากมันลง
บาบา
นี่ดีตัว
โอ้ครับผมกี้อยู่
เออรอนานเนี่ยสิง่อยขึ้นมาตุยมาเลย
อะไรซ้ำนี่ละตุ้ยมาโลดออกกี่ดอก กี่พาบ้างแล้วอ่ะ
มันเป็นหินอยู่ตรงนี้
เตรียมตัวตั้งกล้องก่อนบาทนี่คนขับมาพอดีกับรถคัก ขมอดไปล้านมันแล้ว เอานั่งเบิ้งอยู่นี่นะครับสลิงมันจังบดีด ไก่ยักหน่อย ตายเลยรถกูกูเพิ่งอยู่น้ำใช่เพิ่งกดนั่นน่ะ สโลว์เบิดเลย จะใส่ใส่โลถอยป่ะ โล ทำแม่มันสาดเนาะ
ว่าให้ใส่รถด้วยใส่รถ
โอ้ ได้กระทะสีใหม่เลย มันเอามาตากมันครับบ่ได้นอนมาสั่นบ่เห็นน้ำกี่พามาเลย <laughs> โอ้ มันละเปลี่ยนจังไหนแล้วบ่ได้นอนเนาะบ่เห็นแล้วน้ำ ไปครับเข้าบ้านก็มานี่ โอ้ เกือบบ่ขึ้น จะมาพบมาพอกันมือไม้มือหนาครับ